สวัสดีครับวันนี้ขอนำท่านผู้ชมทุกท่าน มายังสนาม อภิวัฒน์สเตเดียมเทศบาลสี่รัฐประชานุเคราะห์นะครับซึ่งวันนี้ มาชมการแข่งขันฟุตบอล ประเพณีของคุณครูเทศบาลนครสกลนคร ซึ่งตอนนี้นักกีฬาทั้งคู่ลงสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสื้อสีเขียวเป็นทีมของ โรงเรียนเทศบาลสามส่วนเสื้อสีส้มเป็นทีมของโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง สองและเทศบาลสี่ เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ฝ่ายเทศบาลสามเป็นฝ่ายเขี่ยลูกก่อน ในฝั่งของเทศบาลหนึ่ง สองและสี่นะครับวันนี้เป็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจ วันเริ่มการแข่งขันเทศบาลสามเริ่ม เกมบุกทันทีเลย ตอนนี้อยู่ในแดนของเทศบาลหนึ่ง สองและสี่คู่ชิดเลี้ยงลูกขึ้นมา ส่งต่อให้กับ คุณครูเทศบาลหนึ่ง ลูกยังอยู่หน้าแดนประตูของเทศบาลสี่ ครูก้ายิงทันทีโอ้โหลูกนี้ นะครับ กำลังอยู่ในช่วงการวัดพลังกันอยู่ ฟุตบอลคู่นี้เป็นฟุตบอล คู่พิเศษนะครับของคุณครูเทศบาลนครสกลนคร ครูก๊อฟเทศบาลสี่ได้ลูกส่งต่อมาตอนนี้ อยู่ในแดนกลางสนาม ครูจับครูจับไม่น่าเชื่อครับลูกนี้ปล่อยลูกหลุดออกไปได้ง่าย ดูหุ่นแต่ละคนนะครับเทศบาลสามรู้สึกว่าจะ เลี้ยงดูปูเสือกันเป็นอย่างดี นะครับ สังเกตจากหุ่นเพียวลมของครูจับ ครูกล้า เทศบาลสี่ส่งลูกขึ้นมาครูแดนสยามเทศบาลสองได้ลูกส่งต่อมา แดนหน้าแดนหน้าส่งต่อไป ดูสิครับลูกนี้ ส่งขึ้นมาแดนกลาง บอลย้อนกลับมาที่แดนกลางครูก๊อฟได้ลูก ยิงทันที โอ้โห ยิงครั้งแรกของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสองและสี่ก็เป็นประตูนะครับลูกนี้ เอ่อเป็นการยิงจากแดนกลาง โดยครูก๊อฟเทศบาลสี่นะครับโอ้โหรู้สึกว่า กองเชียร์และโค้ชของเทศบาลสามจะมีการ ขู่เข็นกันขึ้นมาทันที แต่ลูกนี้ดูจากภาพช้ายิงยังไม่ค่อยแรงนะครับแต่ลูกไปฉลับฝั่งตรงข้ามเข้าประตูไปประตูรับไม่ทัน ทำให้โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง สองและสี่เป็นฝ่ายขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เทศบาลสามนำ บอลมาตั้งที่ตรงกลางสนามและก็เขี่ยยิงทันทีครับโดยครูพิสารนะครับ ลูกนี้ก็หลุดออกหลังประตูไป ฝั่งเทศบาลหนึ่ง สองและสี่ส่งลูกขึ้นมาโดยคุณครูยศผู้รักษาประตูให้ครูแดนสยาม แดนสยามได้ลูกอยู่ส่งต่อมาแดนกลางที่ครูก๊อฟครูก๊อฟยังผัวพันอยู่นะครับตอนนี้ ถ่ายบอลมาที่ ด้านขวาเซนเตอร์โดยครูออฟส่งลูกขึ้นไปด้านหน้าลูกนี้หลุดออกข้าง ครับการแข่งขันในวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารหลายโรงเรียนนะครับให้การสนับสนุนน้ำดื่ม นะครับให้นักกีฬาได้ดื่มเย็นๆนะครับ เทศบาลสามเลี้ยงลูกขึ้นมาไม่ผ่านครูก๊อฟครูแดนสยามได้ลูกหลุดไปแล้วครับตอนนี้ครูก๊อฟได้ลูกยิงไหม ไม่ยิงนะครับตอนนี้ส่งต่อกลับมาด้านหลังครูชิด ยิงทันทีลูกนี้โอ้โหประตูผู้รักษาประตูปัดออกด้านข้างไปได้นะครับ มาชมภาพช้ากันอีกนะครับ ลูกนี้โอ้ลูกนี้หลุดออก หลังประตูไปเองนะครับ อันนี้นะครับ นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับเป็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจ เพื่อ มิตรภาพนะครับระหว่างคุณครูด้วยกันในโรงเทศบาล สังกัดเทศบาลนครสกลนคร เทศบาลสามเป็นฝ่ายส่งลูกขึ้นมาโดยผู้รักษาประตูนะครับ ส่งไปที่ครูจับครูจับพลิก ออกไปทางด้าน ซ้ายครูพิสารครูพิสารส่งขึ้นไปครูอ๊อฟ ครูอ๊อฟยังไม่ผ่านครูก๊อฟครูก๊อฟเก็บลูกที่แดนกลางได้ถ่ายมาทางด้านขวา ส่งเร็วทันทีเข้า โอ้โหลูกนี้ มีการฟาวล์เกิดขึ้นหรือเปล่าครับครูแดนสยามดักลูกไว้ที่ ตรงกลางสนาม งัดกันกับครูออฟนะครับเทศบาลสามครูปรากฏว่าครูออฟตีลังกาไปสามรอบกรรมการเป่าให้ลูกนี้เป็นลูกฟาวล์นะครับ โค้ชเทศบาลสามขอไปแดงเลย เอาละครับเทศบาลสามลำเลียงลูกขึ้นมาผ่าน แดนกลางขึ้นมา ครูออฟส่งลูกก็นี้พลาดเทศบาลสี่เก็บลูกไว้ได้ ครูออฟเทศบาลหนึ่ง นะครับตอนนี้ส่งต่อไปที่ครูแดนสยามแดนสยามกำลังพัวพันอยู่กับครูพิสาร หลุดขึ้นมาแล้วครับตอนนี้สอง สองต่อหนึ่งโอ้โหยิงลูกนี้ผู้รักษาประตู สามารถป้องกันไว้ได้แดนสยามทุ่มเข้ามาให้ครูครูก๊อฟครูก๊อฟยิงทันทีโอ้โหลูกนี้ หลุดออกไปประมาณสองเมตร สูสีทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง สองและสี่รวมตัวกันเฉพาะกิจ เพื่อแข่งขันกับโรงเรียนเทศบาลสามซึ่งมี สมาชิกบุคลากรเยอะกว่านะครับก็ มาในนามของทีมหนึ่งทีมนะครับ วันนี้มีการแข่งขันที่สนามของโรงเรียนเทศบาลสี่นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดที่สนามแห่งนี้เป็นสนามหญ้านะครับ เอาละครับเทศบาลสามเลี้ยงลูกขึ้นมาจากครูพิสารครูพิสารส่งต่อมาที่ครูจับทำ บอลหลุดเท้าครู ก๊อฟแย่งมาได้ตอนนี้ลูกอยู่ที่แดนกลางครูแสม ผ่านมาทางด้านขวา ด้านขวาส่งกลับคืนหลัง ยิงทันทีโอ้โหลูกนี้เป็นการต่อบอลที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ครูแดนสยามยิงหลุดออกไปที่ข้างประตู ตอนนี้ ผลยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โรงเรียนเทศบาลสามยังเป็นฝ่ายตามอยู่ ก็เริ่มจะโหมบุกขึ้นมาทันทีบอลอยู่ที่แดนกลางครูพิสารครูพิสารส่งต่อให้คุณครูก้าโอ้ ครูออฟนะครับครูออฟเทศบาลสาม แม่ต้องส่งลูกตัวต่อตัวแล้วครับให้ลูกให้ถึงตัวแล้วครับตอนนี้ถ้าส่งให้วิ่งแล้วก็รู้สึกว่า จะวิ่งตามบอลไม่ทันนะ อะไรครับสนามแห่งนี้ก็เป็นการดูแลโดย อภิวัตสเตเดียมนะครับคุณครูก๊อฟ นะครับเป็นผู้ดูแลสนามตอนนี้บอลเข้ามาที่ประตูโอ้โหผ่านหน้าประตูไปนะครับ เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีครั้งแรกของคุณครูทั้งสี่โรงเรียน ครูกาเป็นฝ่าย ส่งลูกเข้ามาด้าน ในสนามกดดัน คู่ต่อสู้โอ้ตอนนี้ ฟุตบอลอยู่ในแดนของเทศบาลหนึ่งสองสี่ตลอดเลยนะครับตอนนี้ทสามเทศบาลสามบุกอย่างหนัก เอาละครับลูกนี้หลุดไปหลุดไปคู่แดนสยามชิปไหมไม่ชิปส่งต่อมาด้านขวา มีตัวเติมขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เทศบาลสี่คอยดักเก็บแล้วก็ใช้วิธีการชิ่งให้กันเลยครับแต่สวยงามนะครับเอาละครับลูกอยู่ที่คูก้าทสาม คูก้าลำเลียงลูกขึ้นมาลำเลียงขึ้นมาส่งต่อให้ครูออฟครูออฟส่งต่อโอ้โหลูกนี้ ครูจับต้อง รักษาหุ่นให้เพรียวกว่านี้โอ้ลูกนี้สวยงามมากครับ ส่งมาต่อมาที่ด้านขวา โดนสกัดออกไปโดย คุณครูเทศบาลสามนะครับ ฝ่ายเทศบาลสี่จะเป็นฝ่ายส่งลูกด้านข้างสนามเข้ามา ตอนนี้ปวนเปลี่ยนอยู่ที่หน้าประตูทสามอ้าวหลุดมาแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ครูจับครูจับ ครูจับโดนบังไว้มิดเลยนะครับอ๋อลูกนี้พลิกสวยงามมากครูออฟเทศบาลหนึ่งนะครับส่งต่อมากระแทกกลับขึ้นไปนะครับตอนนี้แดนอยู่บอลอยู่แดนกลางของสนามนะครับเอาละครับหลุดมาอีกแล้วครับเทศบาลสี่ครับ เทศบาลสี่ลูกนี้โอ้ดักได้สวยครับแต่หลุดเข้าไปแล้ว แม่ผู้รักษาประตูสามารถเก็บไว้ได้ครับ ออกบอลเร็วทันทีครับลูกนี้ก็ออกด้านข้างสนามไป ตอนนี้ เทศบาลสามยังจูนกันไม่ค่อยติดนะครับอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เทศบาลหนึ่งสองสี่ยังเป็นฝ่ายนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ เทศบาลสี่ลำเลียงลูกขึ้นมา แดนกลางส่งต่อลูกทันทีครูก๊อฟเทศบาลสี่ได้ลูกส่งต่อไปด้านหน้า ไม่ผ่าน กองหลังของเทศบาลสามนะครับแต่ยังเก็บลูกไว้ได้ เอาละครับตอนนี้ ฝั่งเทศบาลหนึ่งสองสี่เก็บลูกไว้ได้หมดแล้วนะครับตอนนี้ อ่าเริ่มขยับไว้ได้เทศบาลสามหลุดมาแล้วครับครูจับครูจับเบอร์สิบ ยิงทันทีโอ้โหไม่เข้าไม่เข้าแม่นิดเดียวครับครูยศผู้รักษาประตูสกัดไว้ได้ ปวดเปลี่ยนกันอยู่เทศบาลสามได้ไหม ได้ไหม ปวดเปลี่ยนกันอยู่นะครับตอนนี้โอ้โห ฝั่งกองหลังเทศบาลสี่เคลียร์มาได้ครับลูกออกด้านข้างสนาม นะครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมการแข่งขันฟุตบอลครูเทศบาลนครสกลนครนะครับณสนามโรงเรียนเทศบาลสี่รัฐประชานุเคราะห์ ระหว่างทีมเทศบาลหนึ่ง สอง สี่รวมตัวกันเฉพาะกิจอ้าวหลุดมาแล้วครับตอนนี้ผู้รักษาประตูเก็บลูกไปได้ครับ แข่งกับโรงเรียนเทศบาลสามนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมโรงเรียนเดียวในสังกัดนะครับ ครับนี่คือครึ่งแรกนะครับตอนนี้ก็ส่วนมากบอลก็อยู่ในแดนกลางของสนาม คูก้าได้ลูกคูก้าได้ลูกคูออฟได้ลูกส่งเข้ามาด้านกลาง คูก้าได้ลูกส่งกลับขึ้นมาคูพิสารยิงทันทีโดนสกัดออกไปได้นะครับลูกนี้ เอาปรากฏว่ายิงอัดกันเองครับ รู้สึกว่าจะหอบๆนะครับคูก้าตอนนี้ เอาเปลี่ยนตัวแล้วครับครูคุณครูสมศักดิ์ลงสนามเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้พี่ใหญ่ของเรา นะครับครูก้าบอกว่าไม่ไหวแล้วขอออกไปพักก่อน ตอนนี้ทอสามยังตามอยู่นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ครูคุณครูสมศักดิ์คุณครูเชี่ยวชาญ พละศึกษาลงมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมีลูกหลุดออกไปยิงเดี่ยวหรือเปล่า คอยติดตามชมกันนะครับ วันนี้อากาศก็กำลังเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนมากแดดก็ไม่แรงมากคุณคุณสมศักดิ์ได้ลูกเก็บลูกไว้ที่ตัวโอ้โหส่งต่อเข้าแดนกลางครูจับ จับลูกไม่อยู่อ้าวยังได้อยู่นะครับตอนนี้ครูอ๊อฟ ครูอ๊อฟทำลูกหลุดไปด้านข้าง เทศบาลสามเริ่มทำเกมขึ้นมาบุกอย่างต่อเนื่องนะครับหวังที่จะตีประตูคืนให้ได้ภายในครึ่งแรก แต่เทศบาลสี่ สองและหนึ่งก็ยังคุมเกมไว้ได้ตอนนี้ลำเลียงลูกขึ้นมาออกไปแล้วคุณแดนสยามคุณแดนสยามเดาะลูกหนึ่งที่ ครูสมศักดิ์จับลูกไว้ได้ครับส่งต่อให้ครูพิสารลำเลียงลูกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้หลุดมาแล้วครับครูอ๊อฟครูอ๊อฟหลุดมาแล้วยิงได้ไหมโอ้โหลูกนี้แหมโค้ช ยินบัง อ่าเทศบาลสี่ลำเลียงลูกขึ้นมาทางครูแดนสยามส่งต่อให้ครูก๊อฟครูก๊อฟส่งให้แดนสยามพลิก แม่นิดเดียวลูกนี้ไม่เข้าใจกันนะครับ เทศบาลสามยังตามอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เข้าสู่ในช่วงสิบนาทีแรกของ การแข่งขัน ครูสมศักดิ์ได้ลูกส่งต่อไปแดนกลางครูพิสารครูพิสารจับลูกอยู่ อ่าหลบมาหนึ่งด่านแล้วก็ส่งต่อไปยังไม่ส่งนะครับเลี้ยงเข้าไปจะยิงคุณครูจับได้ลูกจับยืดยิงโดนสกัด นะครับลูกนี้ออกด้านข้างประตูด้านข้างไปนะครับ ฝ่ายเทศบาลสี่เป็นฝ่ายได้ลูก เอาละครับส่งลูกมาแดนกลางตอนนี้ ครูแดนสยามได้ลูกยิงไหมครับหลุดไปแล้วไม่ยิงนะครับไม่ยิงตอนนี้ รอเพื่อนอยู่ เทศบาลสามยังสกัดลูกออกด้านข้างได้ เอาละครับเทศบาลหนึ่งสองสี่ก็คุมเกมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพราะเป็นฝ่ายนำอยู่ ครูก๊อฟยิงทันทีโอ้โห ลูกนี้ เข้าไปอย่างสวยงามด้วยการประสานงานของ ฝั่งแดนหน้าของเทศบาลหนึ่งสองสี่นะครับ ต่อบอลกันสองเคาะกันสองสามทีแล้วส่งต่อมาตรงกลางสนามยิงทันทีด้วยความสวยงามนะครับเข้าเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้ฝ่ายเทศบาลหนึ่งสองและสี่เป็นฝ่ายขึ้นนำ ห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ เอาคงเป็นหน้าที่ของเทศบาลสามที่ต้องมีการแก้เกมกันแล้วครับ เอาละครับบอลออกทางด้าน กราบขวาครูออฟส่งต่อมาที่ครูสมศักดิ์ ครูสมศักดิ์ส่งต่อเข้ามา โอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านครับเป็นเทศบาลสี่เก็บลูกไว้ได้ เอาละครับเริ่มเล่นสบายแล้วครับตอนนี้ครูแดนสยามเริ่มเคาะกันเบาๆกับครูก๊อฟส่งต่อมาที่กราบขวา กราบขวาลำเลี้ยวขึ้นมาส่งต่อลูกนี้เป็นไงครับ <coughs> ยังสกัดไว้ได้นะครับตอนนี้ลูกอยู่แดนกลางสนาม ก็ค่อนข้างสูสีนะครับเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักถ้า เทียบกันนี้โอ้โหหลุดไปแล้วครับตอนนี้หลุดไปแล้วยิงโอ้โห เรียบร้อย เทศบาลสามเป็นฝ่าย ตีไข่แตก ตามขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองโดยคุณครู ออฟ โรงเรียนเทศบาลสามนะครับ แหม ทั้งสองทีมตอนนี้กำลัง ทำเกมกันอย่างสูสีนะครับทำให้เทศบาลสาม ตีมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับแม่เกมเริ่มจะพลิกแล้วครับตอนนี้ เทศบาลหนึ่งสองสี่จากที่เล่นสบายๆก็ เริ่มแล้วครับ เอาละครับจะเห็นเกมบุกของเทศบาลสามแล้วครับคราวนี้คุณครูสมศักดิ์ดันขึ้นมาสูงเลย แต่เทศบาลสี่ก็ยังเคาะบอลกันเล่นสบายๆนะครับตอนนี้แม่ไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นฝ่ายนำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง เอาละครับเป็นการต่อบอลที่สวยงามส่งไปแดนกลางแดนกลางครูก๊อฟยิงไหม อ่ายังไม่ยิงครับ ตอนนี้ดึงผู้เล่นของเทศบาลสามขึ้นมาก่อน เอาละครับเป็นเกมของเทศบาลสี่สองหนึ่งนะครับแม่เขาก็เล่นเบาๆสบายๆแล้วครับตอนนี้ มีโอกาสเมื่อไหร่ถึงจะยิงอ่าแดนกลางส่งไปต่อไปกลับขวากลับขวาส่งต่อเข้าไปแดนกลางแดนสยามหลุดแล้ว ยังไม่ยิงอีกนะครับตอนนี้แม่ชักจะโชว์แล้วครับ ก๊อฟก๊อฟได้ลูกก๊อฟส่งต่อมากลับขวาอ้าวลูกนี้ส่งพลาดอย่างแรงครับครูสมศักดิ์หลุดไปครับครูสมศักดิ์หลุดไปมีลูกนี้ ยิงไหมยิงโอ้โห เข้าข้างประตู แหมถ้าลูกนี้เข้าประตูจะเป็นลูกที่สวยงามมากนะครับคุณครูสมศักดิ์เทศบาลสาม คุณครูเชี่ยวชาญนะครับ เอาละครับเทศบาลหนึ่งสองสี่ลำเลียงลูกขึ้นมาเหมือนเดิม ไม่ผ่านเทศบาลสามตรงส่งต่อเข้าไปตรงกลางไม่ผ่านครูก๊อฟ ตอนนี้ลำเลียงลูกอยู่แดนกลางสนาม นะครับเทศบาลหนึ่งสองสี่ลำเลียงลูกขึ้นมายิงทันที มากราบขวากราบขวายิงผู้รักษาประตู ตัดไว้ได้ เทศบาลสามออกบอลเร็วทันทีครับตอนนี้บอลอยู่ที่คุณครูพิสารส่งต่อไปที่ อ๋อหลุดหลุดเลยครับหลุดแล้วครับครูสมศักดิ์หลุดโอ้โหไม่ผ่านครูยศครูเชี่ยวชาญเหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูของเทศบาลสี่นะครับ ลูกออกด้านข้างไปทำให้เทศบาลสามเป็นฝ่ายได้ลูกนะครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังทำเกมบุกใส่กันอย่างเต็มที่ ยิงทันทีสกัดไว้ได้ครับ ผู้รักษาประตูก็เข้ารักษาพยาบาลขาไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ครูยศ รอบนี้จะได้เข้าโรงพยาบาลอีกหรือเปล่า เทศบาลสามยังเป็นฝ่ายได้ลูกส่งลูกเข้ามาด้านข้างส่งต่อครูสมศักดิ์ครูสมศักดิ์ พลิกเข้ามาครูพิสารยิงไว้ส่งต่อมาที่คุณครูเอาสาม ได้ลูกยังป้วนเปี้ยนอยู่ที่หน้าประตูเทศบาลสี่อยู่นะครับตอนนี้อ่าเทศบาลสี่ได้ลูกส่งต่อมาทางกลับขวาเลี้ยงลูกขึ้นมา ส่งต่อเข้าเลนกลาง เอาละครับตอนนี้ลูกอยู่ที่ครูแดนสยามทอสองหลบไปหนึ่งสอง หลบไม่ผ่านนะครับ ลูกยังอยู่แดนกลางของสนามเอาละครับหลุดแล้วครูสมศักดิ์หลุดหลุดมาครูพิสารยิงกันที่อ่าโดนสกัดออกไม่ได้อ้าว ลูกนี้ไปเข้าเท้าของครูสมศักดิ์แต่ว่า ยิงออกข้างหลังไปเองครับ ลูกนี้ถ้ายิงออกง่ายกว่ายิงเข้านะครับ ก็เลยยิงออกไปซะเลยนะครับ เอาละครับ ครูยศเป็นฝ่ายส่งลูกขึ้นมาทางด้านกาบขวา เทศบาลหนึ่งสองสี่ก็ค่อยๆลำเลียงลูกขึ้นมาดึงตัวของเทศบาลสามเข้าไป ใกล้ที่สุดนะครับอ่าครูก๊อฟหลอกไปหนึ่งสองสามสี่ส่งต่อมานั่นกาบขวายังไม่ยิงส่งมาต่อเหมือนกันครูก๊อฟไม่ยิงเหมือนกันครับโอ้โหลูกสมัยเลี้ยงหลายจังหวะมากเลยยิงไหม ยิงไหม อ้าวก็หลุดออกไปด้านข้างนะครับ แม็กซูซีนะครับตอนนี้สกอร์ยังเป็นฝ่ายหนึ่งสองสี่นำอยู่นะครับสองประตูต่อหนึ่งคุณสมศักดิ์หลุดขึ้นมาส่งต่อไปให้ โอ้โหครูสมเกียรตินะครับเพิ่งเห็นคุณสมเกียรติคุณครูสมเกียรติลงมาใหม่นะครับตอนนี้ ก็ รุ่นนี้แล้วจะไม่ส่งบอลที่ตัวก็ลำบากนะครับถ้าจะให้วิ่งตามบอลนะครับ เพราะแต่ละคนผอมเพรียวมาก เอาละครับตอนนี้เทศบาลหนึ่งสองสี่เปลี่ยนตัวลงมาหนึ่งตัวนะครับ ครูเทศบาลสองลงมาแล้ว หนุ่มน้อยไฟแรงนะครับตอนนี้ส่งมาที่คุณครูแดนสยามจับลูกได้ รอเพื่อนอยู่ดึงบอลรอเพื่อนอยู่ไม่มีใครเติม อ่าอ่าตอนนี้ รู้สึกว่าจะถึงลูกถึงคนเลยครับคุณครูเทศบาลสามเตะเท่าไหร่ก็เตะขาเข้าไปเลยครับ อ่าเทศบาลสามเป็นฝ่ายได้ลูกนะครับตอนนี้กำลัง ลำเลียงลูกขึ้นมาตอนนั้นกลับซ้าย ส่งต่อมาให้วิ่งนะครับตอนนี้คุณสมศักดิ์ดูเชิงอยู่ เทศบาลสี่ก็เก็บบอลได้นะครับ เล่นกันง่ายๆชิ่งกันเบาๆนะครับตอนนี้ ปล่อยให้เทศบาลสามวิ่งใช้กำลังเยอะที่สุด ครูสมศักดิ์ได้ลูกวิ่งทันไหมครับโอ้โหลูกเดียวแล้วครับตอนนี้ยิงทันที ยิงแล้วประมาณสี่ครั้งแล้วนะครับคุณครูสมศักดิ์ แต่สกอร์ยังไม่มีนะครับในวันนี้ เทศบาลสี่ลำเลียงลูกขึ้นมา ออกไปทางกาบขวา ตอนนี้เขาบอลกันเบาๆล่อให้ ผู้เล่นของเทศบาลสามเข้ามาไล่นะครับเอาละครับตอนนี้ไล่ได้ละกูกล้ายิงนะที่ โดนผู้รักษาประตูครูยศ สกัดไว้ได้กูจับได้ลูก กูจับส่งเข้าไปกลางโอ้โห ผู้รักษาประตูยังจับได้อยู่นะครับตอนนี้ ต่อสามเริ่มบุกกันอย่างเต็มที่นะครับ หมูปีสามได้ลูกฝากมาทางกราบซ้ายกูจับกูจับยิงไหม กลับคืนมาที่กับขวา ปวนเปลี่ยนอยู่หน้าประตูอ่าโดนดักไปแล้วครับตอนนี้ กูทอสองครับหลบไม่ผ่าน ตอนนี้เอาพลังหนุ่มลงมาแล้วนะครับระหว่างทอสองกับทอสาม อันนี้สกอร์ยังเป็นฝ่ายเทศบาลหนึ่งสองสี่นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับคุณครูออฟส่งลูกขึ้นมาแดนหน้า มีโอกาสยิงโอ้โหลูกนี้สกัดไม่ได้ครับอย่างเป็นบอลของทอสี่ หลบไปหนึ่งทีหลบไปหนึ่งทีส่งมาตรงกลาง ไม่ยิงไม่ยิงโอ้โหลูกนี้หลอกขนาดนั้นนะครับโดนผู้รักษาประตูตัดไว้ได้นะครับ ได้เป็นลูกเตะมุม ครูสมศักดิ์ออกมาพักแล้วนะครับตอนนี้ ลงเล่นไป สามนาทีพักสามสิบนาทีนะครับ คุณครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนเทศบาลสามนะครับ โอ้ลูกนี้ผู้รักษาประตูสกัดไม่ได้ยังอยู่ใน การ ครองบอลของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสองสี่ เคาะกันเบาๆนะครับอ้าว เทศบาลสามตัดได้หลุดเลยครับตอนนี้คุณจับหลุดแล้วโอ้โหลูกนี้ โอกาสนี้หาไม่ได้ง่าย ทำลูกหลุดทำลูกหลุดออกหลังประตูไปเองนะครับลูกนี้หลอกผู้รักษาประตูแล้ว ช่วงนี้อยู่ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ เทศบาลหนึ่งสองและสี่ยังฝ่ายนำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง เกมค่อนข้างจะสูสี ตอนนี้เทศบาล หนึ่งสองสี่มีลูกขึ้นมาทางครูเดชสยาม ผู้รักษาประตูเก็บไว้ได้ ออกลูกเร็วทันทีครับมาที่คุณกูก้าลงมาแล้วครับตอนนี้คุณก้าคุณกูจับคู่หู กองหน้าคู่อ้าว คุณวิสาร ยิงไปโดนครูเทศบาล สอง ออกทางด้านหลังประตูทำให้ได้ลูกเตะมุมครับเตะมุมเข้ามาแม่ลูกนี้ หลุดมาหมดเลยครับ ในครึ่งเวลาแรกเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับตอนนี้ เทศบาลสามก็ทำการบุกอย่างเต็มที่ เลยได้ลูกตีเสมอ ก่อนที่จะหมดเวลา โดยส่งกองหน้าคู่ลงมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ครูก้ากับครูจับนะครับ รอที่หน้าประตูรอยิงอย่างเดียวครับ ครูวิสารลำเลียงขึ้นมาโดนสกัดไว้ได้ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้บริหารหลายๆท่านนะครับให้การดูแลเรื่อง น้ำดื่มนะครับ ให้นักกีฬาได้ อ้าวตอนนี้เทศบาลสามหลุดมาแล้วครับตอนนี้หลุดไหมหลุดไหม ไม่หลุดนะครับยังเก็บไปได้ผู้รักษาประตูเก็บไว้ได้นะครับ ส่งต่อมาที่ เซนเตอร์ด้าน อ่าลำเลียงลูกมาทางด้านซ้ายครับเทศบาลสาม หลุดไปแล้วครับตอนนี้สามารถยิงได้ไหมคุณ โอ้โดนผู้รักษาประตูเทศบาลสี่คุณยศเก็บไว้ได้ครับ ครูก๊อฟ ลำเลียงลูกมาที่แดนกลางสนาม หลุดเหมือนกันครับ อ่าผู้รักษาประตูเซฟออกไปได้ครับลูกนี้ ไม่งั้นโดนไปสามหนึ่งแล้ว ก็จะลำบากเลยนะครับเทศบาลสาม เอาละครับไปเทศบาลหนึ่งสองสี่ได้เต็มมุม เปิดเข้าไปโดนสกัดออกมาได้ครับ ตอนนี้เทศบาลสามเริ่มใช้แผน หลายๆแผนแล้วนะครับเริ่มจากการส่งกองหน้าคู่ลงมา แต่ยังไม่สามารถทำอะไรเทศบาลสี่ได้นะครับตอนนี้ ยังเป็นฝ่ายหนึ่งสองสี่ที่เป็นฝ่ายบุกป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูโอ้โหลูกนี้ชนเสา ตอนนี้เซนเตอร์ของเรานะครับครูออฟเทศบาลหนึ่งดันขึ้นไปสูงแล้วนะครับ อ่า เทศบาลสามได้ลูกส่งลูกเข้ามากำลังลำเลียงลูกขึ้นมาครับ โยนยาวขึ้นมาโอ้คุณครูคุณครูก้าโอ้โห ตีเสมอจนได้ครับสองประตูต่อสอง ดูภาพช้ากันนะครับ แม่ลูกนี้ทักษะการจับบอล ชั้นยอดชั้นเยี่ยมเลยนะครับ ยังกันโรนัลโดเลย นะครับอ่าเป็นการยิงแล้วก็การดีใจที่อัดอั้นมานานนะครับ ของคู่หูดูโอคู่นี้ระหว่างครูจับกับครูก้า ทำให้ตอนนี้เสมอกันที่สองประตูต่อสองในครึ่งเวลาแรกนะครับ เอาละครับตอนนี้สูสีกันมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถตีเสมอได้ในครึ่งเวลาแรก หลังจากโดนยิงแล้วเทศบาลหนึ่งสองสี่ก็เริ่มบุกขึ้นมาอีกทีนึงครับ เสียงนกหวีดจากกรรมการหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
Utopia. Darling, I'm just so fed up with these expectations.